คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก เพราะว่าอาจมีคำที่ไม่สุภาพ กรุณาดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะไหว้สาเจ้าค่ะ วันนี้กระเทยก็คืออยากจะมาเล่นน้องแทงนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกน้องเทรนนี่มาเลย ก็คือขายประกันเวอร์อีดอก ถือร่มมาด้วยนะคะกลัวฝนตกไม่ไหว
อ่ะ มาค่ะ เกมเริ่มแล้วเนอะถือก้อน ถือลงก่อน <laughs> อ่ะ ไปเดินก่อนมึงกระเด้ง กระเด้งปุ่มนี้ก็คือถ้าเล่นแทงก็คือจะกล้านะ แต่ว่าถ้าเล่นตัวบางๆก็คือกระเทยก็คือจะไม่กล้าวายมึงเพื่อนโดนแล้ว อีวีล่ามันโดนเลือกไปแล้วค่ะ เป็นผู้ถูกเลือก ยิงมันไปก่อน ยิงมันไปก่อน ก็คือน้องเทรนนะคะ วันนี้รับบทเป็นแบบผู้หนุ่มขายประกันเนาะอีดอก ก็คือกระเทยก็คือจะดันโดนหรือเปล่า อันนี้ก็คือต้องลุ้นนะ แต่ว่าพยายามเลย พยายามจะสุดๆเลยแบบว่าต้องโดนละอะเดินดูก่อน ฝั่งหนุนพิมพ์อะไรก่อนคะ พิมพ์อะไรกันเอ่ย ว้ายมือคาเฟนี้มันโอ้ย อย่าเพิ่งอิฟก่อน อิฟก่อน แก๊ก แก๊ก อย่านะ แต่ฝั่งหนูมันมีแก๊กด้วยนะ ก็คือเราสามารถที่จะแบบโดนดึงแทนเพื่อนได้เนาะ เพื่อแบบที่อีแก๊กมันดึงไปเนี่ย กระชากวิกกระเทยไป กระเทยก็คือสามารถไถกลับมาได้เนาะ กระเทยรอจังหวะก่อนค่ะ กระเทยรอจังหวะก่อนเลย อ้อม อ้อมเมือง อีนี่ก่อน ไถก่อน อีรอเลี้ยว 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 รอใจ รอเลี้ยว รอใจ ถอยไปก่อน จะมั่นเว้ย เลเซอร์นะคะ อีดอกฉีดเลเซอร์ไม่ไหว อ่ะ ตรงนี้คือประเด็นคือนก ฉันต้องได้ไหมอ่ะ ฉันอยากได้นกว่ายไม่เอาดีกว่า เอาคลิปเข้าป้อมก่อนเนาะ ไม่ได้ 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 ถอยก่อน ถอยก่อน ฟาด ฟาด เว้ย แก๊ก หล่อนแม่นหรือเปล่า หล่อนต้องอย่าดึงแม่นนะ ไม่นั้นก็เทยตุยนะ ก็เทยก็คือไม่ได้เตรียมใจมาให้โดนดึงเนาะ อ่ะ ดันคลิปเข้าเลนตัวเองก่อน ปัว ปัว first blood ไปที่ลิปโป้นะคะ ลิปโป้ก็คือสามารถ kill ฟลอเรนติโน ฟลอเรนติใจไปได้1แมตช์เนาะ กระเทยก็คือพยายาม ดันก่อน ดันอีแก๊กอ้วนก่อน มันหน้าอีดอกกระเทยเดินมาอย่างงี้ไม่ดูพุ่มไม่ได้นะคะ อีกระเทย อุ้ย เดินไม่ดูพุ่มนี่ โดนไถ่นะคะ มันยังไงแม่ ต้อง flicker แล้วแหละ อุ้ย อีเพน อีเพน flicker ดันติดป้อม แล้วก็กระแทกหน้าหนึ่ง กระแทกหน้าอีกหนึ่ง อีดอก ตายไปเลยค่ะ น้องเพนนะคะ สมาล่องลอยอะไรก่อน อุ้ย ไม่สวยก็ต้องตุยไปก่อน อ่ะ อ้าว แล้วตรงนี้คือ warp อะไรเนี่ย อีดอกวัน warp แห่งชาติหรือเปล่า อ่ะ กลับไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวก็เธอจะดูป้อมให้ก่อน เดี๋ยวแม่จะดูป้อมให้ก่อนเนาะ ลูกสาว รีบกลับแล้วก็รีบมาเนาะ แต่ว่าเลือดเราก็คือสามารถเด้งนะคะ จาก passive ของเทนนี่ก็คือแบบว่าสามารถเด้งเลือดได้แบบฉ่ำๆเลยอีดอก พอเราแบบเหมือนจะตายแต่ว่าอยู่ดีๆก็เด้งเลือดมาแบบเอ้ย เลือดมาจากไหนนะ งงนะคะ ได้นกด้วย เป็นยังไงล่ะ หล่อนดึงเร็วไปค่ะแก๊ก ลูกสาว ยังไงแม่ ยังไงก่อน stun แล้วหนึ่ง กระเทยไถ กระเทยไถแล้วเด้ง เด้งนะหนึ่งใช้ฟาด ฟาดหัวหนึ่ง ฉ่ำว่ะ อุ้ย กระเทยก็เล่นตัวนี้ได้ กระเทยเล่นแทงได้อยู่ ได้อยู่นะ ทุกคน วงเล็บได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่า ไม่พูดดีกว่าอ่ะ เอาหนุ่มมังกรเนาะน้องมังกรโอ้ยเหมือนเห็นฟลอเรนติโนมึงฟลอเรนติโนมาไม่ได้ไม่ได้ เธอไถก่อนค่ะจะไปไหนจะทำเพื่อนฉันเหรอจะทำพวกเราฉ่ำมากทีมเราคือ 8-0 แล้วเก๋วุ้ย มันเยี่ยวว่ะ ฆ่าได้อีกแล้วอีลิโป้เอาไปอีกแล้วเอาอีกเอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งเอ้ยกระเทยสตันให้แล้ว ฟาด1แมตช์ หุย 90 แล้วปังมากทีมคือปังปังปุริเยปังปุริเยมากค่ะ เฮ้ยกระเทยก็คือปลื้มนะคะฟิกเกอร์หุยอีนี่มันเปรี้ยวอ่ะอีวิล่าวิใจมันเปรี้ยวมากมันฟิกเกอร์ไปให้หัวใจเลยและอีนั่นก็คือตุยไปเลยค่ะอีคาเฟนี่คาเฟนี่โอ๊ะโอ๊ะตรงนั้นเลิกก่อนถอยถอยถอยค่ะถอยค่ะถอย ถอยมามึงอีรอเลี้ยวมาอีรอเลี้ยวดันเข้ากำแพงไปก่อนติดกำแพงไปก่อนหนึ่งมึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีรอเลี้ยวมันชนะแทงกูฟิกเกอร์นี่ข้ามกำแพงไข่นี่มันเป็นสูตรนะคะฟิกเกอร์ข้ามกำแพงเอาฟาด1แมตช์ว้ายไม่ได้มึงกูถอยก่อนว้าย ถอยถอยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีแก กูพูดเล่นไม่เอากูไม่มีล้างมึงถอยก่อน ก็เธอยังเหนียวนะคะก็เธอสักยันมาไหมคะเสาห้านะคะ เฮ้ยนึกว่าจะตุยแล้วอีดอก เลือดเหลือแค่นั้นเวอร์เอารอแม่ด้วยค่ะข้างบนเนาะแม่คือแทงค่ะถอยมาก่อนมันจะมั่นหน้าไปบวกไม่ได้ทีมเกมนำก็จริง 14-1 นะ 14-1 เลยกระเทยก็คือแบบโอ๊ย 14-2 แล้วค่ะ 15-2 แล้วเก๋มากลิปโป้ ลิปโป้คือเก๋อยู่นะมึงคือช่ำคือเยี่ยวอยู่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนแม่มันล้วงมันล้วงแล้วถอยมา เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งโชว์แสงมณีนะคะอีดอกจะมาเกาะเพชร7 สีโชว์คิวไม่ได้ถอยมาก่อนอีดอกทีมเนี่ยมึงมาช่วยกูด้วยอีฟลอเรนติโนมันแจกดอกไม้กูแล้วเนี่ย ดอกไม้จันทร์นะคะถ้าเกิดว่ากูตุยนี่คือเป็นดอกไม้จันทร์ไปเลย ยังไง ยังไงแม่ ยังไงยังไงก่อน เอายังไงเอายังไงมึงมันจะตายแล้วถอยก้อนถอยก้อนไม่ได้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 ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีแทงไม่มีแทงเนาะ โอเคค่ะกระเทยก็คือจะดูย่าให้เนาะกระเทยก็คือจะเดินดูย่าให้ว่ามันยังไงมันจะมีตัวไหนที่แอบไหมหรือว่าตัวไหนที่พรางตัวอยู่รับบทเป็นทหารนายพรางก็คือกระเทยจะดูให้เนาะ เพราะว่าเกมนี้ก็คือเราต้องออกล้างนะคะอีแก๊กนี่มันจะดูดไม่ไหวนะ ดูดปุ๊บ ถ้าเกิดว่าไม่มีล้างนี้กระเทยตุยเลยนะคะ
Surprise, motherfucker.
ตุยนะว้ายกระเทยว้ายล้างคันหนึ่งแมทดูดอะไรก่อนดูดลมเหรอดูดทิปเหรอดอกทองดูดทิปเหรอดูดทิปเหรออีแก๊ก เฮ้ย มืออีกแล้วฟลอเรนติโนคิวไปได้อีกแล้ว14-8นะคะ18-4ไปเลย14-8 18-4ไปเลยฉ่ำมาก
มันยังไงคะมันยังไงเอาตรงไหนต่อกรุณาบอกกระเทยด้วยนะกระเทยจะเดินนำให้นะคะกระเทยจะเดินนำให้วายมึงกูโดน flicker หนีออกมาก่อน flicker หนีออกมาก่อนมึงกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไม่ได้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 ถอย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  ถอย อุ้ย ไม่ได้เลยน่าจะถอย เฮ้ยกระเทยก็คือแบบอีดอกอีแก๊กนี่ก็คือดึงแหวกทุกคนมาเลยค่ะอีดอกแหวกม่านเข้ามาตรงกลางเลยกระเทยก็คือตุยไปเลยงงมาก อุ้ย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 ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนฝั่งนู้นตุยไปก่อนตุยไปก่อนมั่นที่จะมาเวทเหรอชอบจะเวทอีดอกป่าตัวเองก็ไปเวทป่าตัวเองนู่นไปแย่งป่าตัวเองนู่นสารแน่จะแย่งป่าคนเขายังไงเนี่ยยังไงก่อนยังไงก่อนยังไงก่อนวีล่าวิจัยวี <laughs> กำลังเชียร์นางอยู่ไง ก็คือกระเทยก็คือเป็นแทงนะคะแต่ไม่ยอมไปแทงให้เพื่อนเนาะมาเดินเกียร์คลิปกลางอีดอก อุ้ยแม่ขอโทษนะคะ แม่อยากได้เงินเนาะแม่ก็คือต้องซื้อของก่อนต้องกระเทยต้องรวยเท่านั้นค่ะกระเทยไม่รวยไม่ได้เนาะ มันยังไงมันยังไงมันจางไงไปเวทไปเวทไปเวทก่อนไปเวทก่อนไปเดี๋ยวฉันเดินดูลาดเราให้เดี๋ยวฉันดูเดินดูลาดเราให้ ตรงนี้ไงมันอยู่ตรงนั้นเยอะมันอยู่ในหญ้าเยอะประมาณ100 ล้านตัว100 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 ล้านตัวแม่ดันว้าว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  <laughs> อีหมดตี้ค่ะอีดอก <laughs> ไปค่ะแม่ตามมาตามแม่ค่ะตามแม่มาตามแม่มาแม่จะเดินปกป้องทุกคนเองจะปกป้องทุกคนเองเอ้ยอีเพนอีเพนนี่ล้วงเหรอล้วงเหรออีดอกทองล้วงเหรอมึงล้วง carry แค่ใจกูเหรอมั่นแต่ carry เราก็คือตุยไปด้วยนะคะอีดอกไปพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกันเลย กระเทยก็คือเคลียร์ creep ก่อน1แมตช์1แมตช์ตรงนี้คือโอเควีล่ารอดอยู่ วีล่ารอดอยู่ อีวีล่านี่เขาคือเขาเปรี้ยวนะเขาจะเดินคนเดียวเหรอเขาจะไม่มา stun สใจให้กูเลยเหรออีดอกคือจะได้แบบ stun แน่ stun ไงวีล่ามาเดินด้วยกันไหมเอ้ยสนใจไหม สนใจจะมาเดินด้วยกันไหมกระเทยก็คือต้องการคนที่แบบช่วยเหลือนะ ตัดเลือดตัดใจนะ มาเดินตามแม่มา รับบทเป็นอีดอกรับบทเป็น offlane ดันเลนโอ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวไม่เอาค่ะอิฟก้อนอิฟก้อนรอเลี้ยวไม่เอาหล่อนมันชนะแทงไม่ได้ อิฟก้อนให้กูเคลียร์ creep ก่อนไม่ได้เลยมั้งขอตังก่อนได้มั้งมึงมาช่วยกูก่อนอีรอเลี้ยวมันคือปานติแล้วกูดันมันออกมาจากวงแล้วมึงยิงมันไปก่อนยิงมันไปก่อนยิงมันยิงมันเอาอีกว้ายอีแก๊กดึงผู้ชายกูไปแล้วค่ะมึงอีลิปกูล้างให้แล้วกูล้างให้แล้วลิปโป้ฟาดฟาดฟาดไปเลยฟาดฟาดได้ฟาดฟาดได้ฟาดฟาดนะฟาดนะน้องนะ stun แล้ว stun ยิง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 ดอกทองยิงมัน เก๋มึงวายฟลอเรนติโนถอยมาค่ะถอยมาหาแม่เนาะถอยมาถอยมาทางนี้ ไม่ได้เลยอะเคลียร์เลนให้กับ carry ก่อนคือตอนนี้ก็เธอก็คือ love น้องโทรนนี่นะคะ โทรนนี่ก็คือยิงทีนึงก็คือผสมสีจนหลีแบบไม่บานนะคะ อีดอกฝั่งนู้นบานค่ะ โดนยิงทีนึงเนาะ อ่ะเคลียร์คลิปไปก่อนเพื่อความปังเนาะ เพราะว่าจะได้เอาเงินเฮ้ย กูเห็นน้องเพน น้องเพน น้องเพนยังไง น้องเพนยังไงคะ ตรงนี้คือมันต้องมีเรื่องมีราว โอ้ยอะไรมาจังว้าววิวว้าววู้ว้าว โอ้ยกระเทยมึง ขนาดขี้ฟอเรนตัวเดียวอะวายใครมาอีกเนี่ยไม่เอาแล้วเฮ้ยมันให้หัวใจได้อีวีล่ามันให้หัวใจได้มึงว้ายกูล้างแล้วกูล้างแล้วกูล้างแล้วเอาเลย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 เออ โอ้กูตายแล้วค่ะ แม่ฝากด้วยนะคะ แม่ฝากที่เหลือด้วยค่ะ ลูกสาว ลูกหลาว ลูกชาย ฝากทั้งหมดด้วยค่ะ ไปจบบ้านมันเลย เออ ถือว่าเก๋อยู่สกอร์ก็คือ 36-20นะกระเทยก็คือแทงไปทั้งหมด 15 ตัวช่ำๆเนาะ เออ ถือว่าทำได้ดีเกมนี้กระเทยก็คือ love กระเทยก็คือแบบ เอ้ย ต่อไปเดี๋ยวแบบว่าอาจจะแบบว่ามีอะไรให้แบบว่าแนะนำกระเทยกระเทยแบบ อยากให้กระเทยเล่นอะไร อยากให้กระเทยทำอะไรก็คือคอมเมนต์มาได้เนาะสำหรับวันนี้ก็คือไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายมา